สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับดาวกระจายขว้างได้แบบนี้เลยนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ขว้างไปให้ดูแล้วนะครับผมวิธีจับนะครับจับในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ขว้างไปข้างหน้านะครับผมเร็วแรงเลยนะครับผมอันนี้เล่นสนุกมากนะครับเอาขวดไปวางก็ได้นะครับผมแล้วก็ปาแข่งกับเพื่อนนะครับผมใครโดนขวดล้มก่อนคนนั้นชนะนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผมจากนั้นนะครับมาวางในแนวตั้งในลักษณะนี้เลยขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็พับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้เลย เล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ โอเคพอเรารีดได้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็นำกรรไกรมาตัดได้เลยนะครับผม ชึบโอเค กระดาษอันนี้นะครับผมเราไม่ต้องทิ้งนะครับเราก็ไว้พับอะไรได้นะครับผมเป็นเศษกระดาษนะโอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะพับสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมมาประกบกัน ปึ๊บเล็งได้ตรงนะครับผมเล็งให้ตรงก่อนนะครับแล้วก็รีดได้เลย ในการรีดนะครับผมเราก็ใช้ด้ามกรรไกรนะครับผมเป็นการรีดนะมันจะเนี้ยบกว่านะครับ นี่รีดในลักษณะนี้เลยนะครับผม ของเล่นชิ้นนี้นะครับผมต้องรีดให้เนี้ยบนะครับผมมันถึงจะโอเคนะครับโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นให้เราทำการเปิดออกมานะครับ นี่ในลักษณะนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาเหลี่ยมด้านข้างนะครับมาชนกับขีดตรงกลางนะครับผมขอบบนแบบนี้นะครับให้เราทำการพับเข้าแบบนี้เลย นี่เล็งให้ตรงนะครับผม แล้วเราก็รีดด้านข้างได้เลยนะครับ รีดก็เหมือนเดิมนะครับผมเราใช้ด้ามกรรไกรรีดนะครับนี่มันก็จะเนียบนะครับ โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเอาเหลี่ยมเดิมนะครับพับออกมาชนขอบนอกนะครับผมพับกลับนั่นเองแบบนี้เลย นี่แบบนี้นะครับ รีดก็เหมือนเดิมนะครับผม ปึ๊บนี่ให้เราพับแบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลย โอเคครับผมนี่พอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพลิกกลับด้านมานะครับปึ๊บนี่แบบนี้นะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบด้านนอกนะครับผมทั้งสองข้างนะครับพับเข้ามาชนขีดด้านในนะครับผมให้เราทำการพับเข้าแบบนี้เลย นี่เล็งให้ตรงนะครับผมขีดกลางตรงนะครับ จากนั้นเราก็รีดด้านข้างนะครับ โอเค แบบนี้นะครับผมทั้งสองข้างเลย โอเคครับผม พอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็จับ ตัวสามเหลี่ยมนะครับผมทั้งสองข้างเปิดออกมาแบบนี้นะครับ โอเค พอเราเปิดออกมาแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำสามเหลี่ยมนะครับผมพับขึ้นไปชนขีดด้านบนนะครับผมตรงกลางแบบนี้นะครับ พับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ขีดกลางยังตรงเหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นเรารีดได้เลย โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิดออกมานะครับปึ๊บนี่ก็จะมีขีดตรงนี้นะครับผมจากนั้นให้เราเอาขอบนี้นะครับ พับขึ้นมาชนขีดตรงที่เราพับเมื่อกี้นะครับผมแบบนี้เลย นี่แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็รีดได้เลย โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นให้เราเปิดออกมานะครับ ปึ๊บโอเค แบบนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะพับสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมเราก็จะพับตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมไขว้ รอยพับตรงนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะครับ พับตรงขึ้นไปแบบนี้เลย ปึ๊บนี่ขีดกลางยังตรงนะครับผมแล้วเราก็รีดด้านข้างนะครับ นี่แบบนี้นะครับ โอเค พอได้แบบนี้แล้วจากนั้นนะครับผมเราจะเอาขอบนี้นะครับ พับขึ้นไปชนขอบด้านบนเลยนะครับ ปึ๊บนี่ขีดกลางยังตรงเหมือนเดิมนะครับ เล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม ย้ำนะครับการรีดนะครับผมเราก็เอาด้ามกรรไกรมารีดนะครับ มันจะเนียบ เพราะว่าของเล่นชิ้นนี้นะครับผมทำเนียบเท่าไหร่มันก็จะไปดีเท่านั้นนะครับผม ปึ๊บนี่โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมให้เราเปิดกลับมา ปึ๊บนี่ก็จะมีขีดนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราพับขอบด้านล่างชนกับขีดด้านบนตรงนี้เลยนะครับ พับขึ้นมา ปึ๊บนี่ ขีดกลางยังตรงนะครับผม โอเคเราทำการรีดได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่โอเคครับผมพอเราพับได้แบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับขึ้นไปอีกหนึ่งทบนะครับนี่พับได้หนึ่งทบแล้วเราก็รีดนะครับ โอเค จากนั้นเราก็พับอีกทบหนึ่งนะครับผมเป็นทบสุดท้ายพับขึ้นไปปึ๊บ นี่ ก็จะได้กระดาษยาวๆหนาๆแบบนี้เลยนะครับ กระดาษค่อนข้างแข็งนะครับผมเราก็พยายามรีดให้เนียบนะครับนี่ สังเกตได้ว่าพี่นนท์จะรีดตลอดเลยนะครับผม ปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพับ พับตัวนี้นะครับผมพับขึ้นนะครับ โดยเราจะเอาตั้งแต่มุมตรงนี้นะครับผมมุมตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ทั้งสองข้างเราจะเว้นไว้ระยะแค่นี้นะครับ เราก็จะพับเฉียง นี่เฉียงในลักษณะนี้เลยนะครับผม นี่ นี่นะครับผมเราจะพับเฉียงในลักษณะนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับผมให้เราพับขึ้น ด้านขวาให้เราพับลงนะครับโอเค ให้เราพับขึ้นในลักษณะนี้นะครับผมด้านซ้ายนะ ตามขีดเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับผมเห็นไหม ตามขีดนะครับผมปึ๊บ พอเราพับได้แบบนี้นะครับผมเราต้องรีดให้เนียบนะครับ นี่รีดแบบนี้เลยนะครับผม โอเคเนียบแล้วนะครับผม ใครอย่าเอาเตารีดมารีดนะครับผมเตารีดมารีดคือไหม้เลยนะครับไฟลุกเลยนะ ต้องเอาด้ามกรรไกรรีดแบบนี้นะครับผม นี่แบบนี้นะครับผมเห็นไหมมันก็จะเนียบดีนะครับโอเคพอเราพับด้านซ้ายขึ้นได้แล้วนะครับผมด้านขวาเราก็พับลงนะครับ นี่เราก็พับลงในลักษณะนี้นะครับ นี่ตามขีดเลยนะครับปึ๊บนี่ พับลงมาแบบนี้เลยนี่ โอเคเราก็รีดด้านนี้ด้วยนะครับ เราก็รีดตรงกลางหน่อยนะครับผมนี่เพื่อความเนียบนะครับ โอเค นี่ให้เรากลับด้านมานี่ เห็นไหมครับด้านซ้ายพับขึ้นด้านขวาพับลงนะครับโอเคจากนั้นนะครับผม อันต่อไปแล้วก็พับเหมือนเดิมเลยนะครับเห็นไหมมันจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็จะพับตั้งแต่มุมตรงนี้นะครับ เฉียงลงมามาถึงมุมตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ให้เราพับแบบนี้ขึ้นไป ปึ๊บนี่ให้เราพับในลักษณะนี้เลยนะครับผมด้านซ้ายพับขึ้นนะครับ โอเคพอเราได้แล้วเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผม นี่ด้านซ้ายเราพับขึ้นสองรอบแล้วนะครับผมหนึ่งทบสองทบนะครับสองทบแล้วนะครับด้านขวานะครับผมเราก็จะพับเหมือนกันเลยนะครับจากนี้นะครับ จากนี้นะครับผมมาตรงนี้เราก็เฉียงในลักษณะนี้เลยนะครับด้านซ้ายพับขึ้นด้านขวาก็พับลงนะครับนี่แบบนี้นะครับผม ปึ๊บนี่ตามเส้นเลยนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้จากนั้นเราก็รีดนะครับ รีดให้เนียบนะครับผม ปึ๊บนี่โอเคครับผม พอเราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับนี่ด้านด้านซ้ายอยู่ด้านบนนะครับจากนั้นนะครับเราเอาด้านขวานะครับผมด้านขวามาทับด้านซ้ายปึ๊บนี่ในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคพอเราเอาทับได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมนี่ไอขีดอันนี้นะครับผมก็จะชนมุมตรงนี้พอดีนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับโอเคจากนั้นนะครับผม เราก็เอาด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายนะครับเอาขอบนี้นะครับเราจะเอาขอบนี้พับมาชนกับขอบตรงนี้นะครับผม เราพับซ้ายลงในลักษณะนี้นะครับเห็นไหม พับอันนี้ลงปุ๊บ นี่นะครับ ให้มาชนเหลี่ยมตรงนี้พอดีนะครับ ปุ๊บนี่แบบนี้เลย ปึ๊บนี่นะครับเห็นไหม เอาอันนี้นะครับผมพับซ้ายเข้ามาปึ๊บนี่ ในลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคจากนั้นนะครับ พอเราพับได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราให้เราเปิด อันซ้ายนะครับผมให้เราเปิดขึ้นในลักษณะนี้ เราก็เอาด้านขวาเข้าไปนะครับ ปึ๊บนี่สอดเข้าไปในลักษณะนี้เลย แต่กระดาษตรงนี้มันยังเหลืออยู่นะครับผมให้เราทำการสอดกระดาษด้านในนะครับนี่ข้างในมันจะมีรูอยู่นะครับเห็นไหม นี่นะครับข้างในมันจะมีรูอยู่นะครับ ให้เราดันเข้าไปแล้วก็พับเข้าไปข้างในนี่ ดันเข้าไปแล้วก็พับเข้าไปปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับเห็นไหม เอากระดาษแผ่นนี้นะครับผมพับสอดเข้าไปข้างใน นี่แหย่เข้าไปนะครับแล้วก็บีบปึ๊บ นี่พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็พับกลับมาปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับพับกลับมา จากนั้นนะครับผมนี่กระดาษที่มันเหลืออยู่นะครับผมเราก็พับตามรอยเข้ามาปึ๊บ นี่ เราก็พับมาในลักษณะนี้นะครับเห็นไหม โอเคจากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมกระดาษยังเหลืออยู่นะครับผมเราก็พับตามรอยไปเลยนะครับพับปึ๊บ พับขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นเปิดออกมา นี่จากนั้นเราก็พับสามเหลี่ยมเข้าในลักษณะนี้ ปึ๊บ นี่พอได้แบบนี้นะครับผมให้เราทำการพลิกกลับมาปึ๊บนี่สามเหลี่ยมก็จะเป็นรอยพับในลักษณะนี้เห็นไหมให้เราทำการพับลงเลยนะครับ เราทำการพับลงตามสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะครับปึ๊บ พับลงแบบนี้เห็นไหมปึ๊บ โอเคจากนั้นนะครับผมเราก็นำตรงนี้เลยนะครับมาสอดเก็บด้านล่างนะครับผม นี่เสียบเข้าไปด้านล่างดันเข้าไปปึ๊บ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมนี่ จากนั้นนะครับผมเราก็มารีดให้เนียบนะครับผมทั้งห้าด้านเลยนะครับห้าด้านห้ามุมนะครับ นี่เราก็มารีดให้มันเนียบยิ่งขึ้นนะครับผม มันจะได้ปาไปดีๆนะครับแรงๆเร็วๆเลย ปึ๊บนี่โอเคครับผมนี่แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่นี่ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมนี่หลายๆสีเลยนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมสีใครชอบสีไหนนะครับผมโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็พับไปเล่นกันได้นะครับผมสนุกสนุกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทดสอบความแม่นแข่งกันนะครับผมปาใส่ขวดใครปาล้มก่อนชนะนะครับหรือว่าใครปาไปไกลกว่านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ